อัปเดต ยี่สิบหกจุดสอง มาถึงแล้ว ที่เพื่อนๆจะได้พบกับ Crafter Pass ใหม่ แผนที่ใหม่ในทีม Deathmatch เพิ่มมาตรการในการรับมือกับพวกโกงเกมป้าบเข้าให้ ซูมกล้องส่องเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยในอัปเดต ยี่สิบหกจุดสอง เริ่มที่ Crafter Pass ตัวใหม่ Black Market สองพันยี่สิบสาม ทำภารกิจให้สำเร็จปลดล็อกสะสมรางวัล แล้วสร้างไอเทมในเวิร์กช็อปกันได้เลย ที่ครั้งนี้การสร้างไอเทมของ pass ใหม่นี้จะโคตรพิเศษ การกลับมาของสกินอาวุธแบบอัปเกรดได้ทั้ง สี่ แบบ ใครที่เคยพลาดก็จับจองเป็นเจ้าของกันได้อีกครั้ง และสกิน chroma ที่เปลี่ยนสีได้ ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกหลายอย่างใน Black Market สองพันยี่สิบสาม ดูรายละเอียดของ Crafter Pass ใหม่ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พับจี ดอท คอม เรื่องถัดมาขอแนะนำให้รู้จักกับ Pillar Compound แผนที่ใหม่หมวดยิงตายเกิดทีม Deathmatch สนามรบใหม่นี้มีรูปแบบพื้นที่ที่มีความเฉพาะตัว ออกแบบให้เหมาะกับการยิงต่อสู้หลากหลายรูปแบบ เพื่อนๆที่ชอบการต่อสู้ระยะกลางถึงไกล อาคารหลักจะเป็นที่ที่เหมาะสำหรับคุณ สำหรับผู้ที่ชอบการต่อสู้ระยะประชิด ให้บุกลุยไปที่อาคารด้านข้าง และยังมีเส้นทางเชื่อมสำหรับการเข้าตีที่ออกแบบมาอย่างดีทำให้สร้างความท้าทายครั้งใหม่ให้กับผู้เล่นทุกคน เรื่องถัดมาเพื่อส่งเสริมให้มีการเล่นที่ยุติธรรม เราจะมีการเพิ่มมาตรการในการรับมือกับผู้ใช้โปรแกรมโกงสำหรับการเล่นแบบจัดอันดับบน Steam ผู้ที่ถูกพบว่ามีความเป็นไปได้ที่จะใช้โปรแกรมโกง จะต้องผ่านขั้นตอนการยืนยันแบบ เอ อาร์ เอส ที่จะต้องยืนยันตัวตนผ่านเบอร์โทรศัพท์ที่เชื่อมไว้กับบัญชีที่ใช้งานอยู่ ผู้เล่นสามารถติดต่อทีมสนับสนุนได้ที่ PUBG Support หากต้องการเปลี่ยนข้อมูลสำหรับการติดต่อยืนยันตัวตน สุดท้ายการเพิ่มระบบลงโทษแบบใหม่สำหรับผู้เล่นที่ออกกลางเกมในโหมด Blue Bomb Rush และการปรับแต่ง ยู ไอ เพื่อเพิ่มเส้นทางการบิน แถมการปรับปรุงอีกมากมาย อัปเดต ยี่สิบหกจุดสอง พร้อมแล้ว รีโหลดกระสุนให้เต็มแม็ก พร้อมบวกทุกตี้ ใส่ไม่ยั้ง แล้วเจอกันในสนามรบ PUBG Battlegrounds เกม พี ซี ดาวน์โหลดฟรี เข้าเล่นเลย